กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ มายคราฟ เวอร์ชัน 1.16.40 นะครับ วันนี้เราจะพาสำรวจ มันเรียกว่าอะไร พีระมิด แล้วก็ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับ เดี๋ยวผมเล่นหลังไมค์เดี๋ยวผมไปเจอไอ้ พีระมิด อีกที่หนึ่งเนี่ย จากตรงเนี้ย เดี๋ยวจะพาไป เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยหิว เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ที่ขุด เนี่ยยังไม่ได้เอาของออกมาเลย อยู่เนี่ย โอ้ยเจ็บ อยู่โคตรติดกันเลยสองที่โอ้โห เนี่ย เราก็จะมีประตูเนเธอร์อยู่ตรงนู้นด้วย เนี่ยเอาไอ้นี่ออกไปแล้ว โอ้โหของก็ดีอยู่ ไปทุบเลย ช้าจริงๆเลย โอเค ทำไมไม่โดนวะ ไป เนี่ย ประตูเนเธอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปเอาของแล้ว ประตูเนเธอร์เนี่ย part นี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก โอเคพามาสำรวจเฉยๆ เนี่ย บ้านวิลเลจเจอร์ก็อยู่แถวนี้แหละ เนี่ย ถึงแล้ว นี่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ โอเค ครับ ตอนนี้ก็พามาดูแค่นี้แหละ โอ้โห กลับจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ตอนเท่านี้ สวัสดีครับ โอ้โห ใครแม่งสร้าง แม่งสร้างกลางเดินเลย